สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มจากอ่างทองนิวส์ค่ะท่านผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกับตอนที่แล้วค่ะคลิปที่แล้วนั้นเป็นเรื่องที่เราได้คุยกันกับท่านประธานก่อตั้งเครือข่ายภาคประชาสังคมออฟโรดทางหลวงนะคะคุณสามารถทับศรีนวลค่ะซึ่งเราบอกว่าวันนี้ค่ะในส่วนของเครือข่ายเขาได้มีกิจกรรมทำร่วมกันในการที่จะไปส่งเสริมการศึกษาหรือในเรื่องของการที่จะทำทั้งหมดแล้วก็ยังเป็นมวลชนของกอรมนนะคะหรือกองกำลังรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร และยังมีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมในเรื่องของจิตอาสาไปช่วยผู้พิการนะคะโดยนำโดยคุณสาธร คชวงศ์บรรณาธิการบริหารเอกราชนิวและก็สืบเนื่องกันเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของคนอ่างทองไม่ได้หมดแค่ในเรื่องของคนที่ไปเยี่ยมบ้านเราทำกิจกรรมกับคนข้างนอกวันนี้ค่ะต้องบอกว่ามีส่วนหนึ่งที่คนอ่างทองกว่า10คนนะคะที่ได้รับเลือก ให้เดินทางไปร่วมคำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมอาจารย์ปุ้มก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้รับโอกาสนั้นนะคะต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะว่าบทบาทหรือบริบทของคำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมในสังกัดสปป.5 กอรมนนั้นเป็นอย่างไรค่ะวันนี้ค่ะมีผู้ร่วมรายการนะคะเป็นหนุ่มรูปหล่อทั้งสองท่านเลยค่ะขอต้อนรับนะคะและสวัสดีค่ะคุณเดชากฤษ ลิจุติภูมิค่ะประธานสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมภาคกลางค่ะของสปป.5 กรมนรุ่นที่ 1นะคะ
ครับ ครับ
และคุณวีรพันธ์สกอตนะคะประธานสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมสปป.5 กอรมนภาคกลางรุ่นที่2ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปุ้มครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ ชื่อยาวหน่อยนะคะแต่ต้องถามว่าวันนี้คนอ่างทองสื่ออ่างทองได้มีโอกาสใช้คำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมดังนั้นจับประเด็นข่าวอ่างทองในวันนี้เกี่ยวข้องกับคนอ่างทองโดยตรงกลับมาถามท่านประธานรุ่นหนึ่งนะคะว่า
ครับ
คำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมนั้นคืออะไรคะ
คือ เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พื้นฐานนะครับของกรมนในการสนับสนุนนะครับ ป้องกันและก็แก้ไขปัญหาทางด้านชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงเพื่อประสานงานนะครับ ความร่วมมือสร้างความเข้าใจเนี่ยให้กับ ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับนะฮะก็คือเอาง่ายๆว่าเราก็พยายามที่จะเข้าถึง
อืม
ประชาชนที่ทุกทนที่มีปัญหา คือเอาไว้เราก็อยากให้ทุกคนนะรักกันนั่นแหละครับนะฮะ
อืม
ครับนะฮะแล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของแกนนำสื่อมวลชนของทุกภูมิภาคนะฮะให้สามารถเนี่ยผลิตเชิงสร้างสรรค์นะครับตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ตรงตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาความมั่นคงให้กับทางชายแดนภาคใต้ด้วยแล้วก็
แสดงว่า
ครับ
ทั่วประเทศไหมคะ
ครับทั่วประเทศครับคือจุดมุ่งหมายเราทำทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
อ๋อ มีอบรมเนี่ยไปกี่รุ่นคะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีอบรมไปทั้งหมด 8 รุ่นนะครับภาคกลาง 2 รุ่นนะครับเหนือ 2 รุ่นอีสาน 2 รุ่นใต้
อ๋อ
2 รุ่นนะครับ
ทำไมถึงต้องแบ่งเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองคะคนเยอะหรือไงคะ
ครับคนเยอะครับคนเยอะครับ
อ๋อ แสดง
ผู้สนใจเยอะครับ
ผู้เข้าร่วม แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสื่อแล้วก็ผู้ที่ทำงานด้านสื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะอย่างตัวท่านเองเนี่ยเพ่นเป็นประธานรุ่นหนึ่ง
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ทีนี้กลับมาถามท่านประธานรุ่นสองค่ะว่าทำไม
ครับผม
รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ย มีแตกต่างกันไหมคะแล้วความหมายของคำว่าอบรมรุ่นหนึ่งและรุ่นสองไปต่อยอดยังไงต่อคะ
อ๋อครับผมก็คือทั้งประเทศเราเนี่ยจะแยกเป็นหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ถ้าภาคกลางเราเนี่ยจะแยกเป็น23จังหวัด
อืม
นะครับถ้า23จังหวัดเนี่ย ถ้ามี1รุ่นก็เท่ากับว่า1รุ่น23จังหวัด
อ๋อ
มันจะจำนวนคนจะเยอะ
รุ่นละกี่คนนะคะ
ตอนนี้จะมี23จังหวัดเนี่ยแบ่งเป็น2รุ่นนะครับรุ่นละ250ท่านนะครับทั้ง4ภาค8รุ่นก็จะ
ค่ะ อ๋อ
จำนวน
พันกว่าคน
ผู้นำสื่อ 1,600 ท่านครับผม
อ๋อค่ะแล้วใน 1,600 ท่านเนี่ยนะต้องเรียนถามต่อเลยนะคะว่า
ครับ ครับผม
มีการคัดมีการต่อยอดอย่างไรคะ
มีการคัดเลือกอบรมนะครับโดยเข้าไปอบรมเมื่อ วันที่12 มกรานะครับในส่วนของผมที่เป็นประธานของรุ่น2นะครับก็มีจำนวนคนในภาคกลางรุ่น2เนี่ยประมาณเกือบ350 คน
โอ้
เราก็จะคัดเอาจากที่มีการอบรมนะครับมีการ จัดทำกิจกรรมณวันนั้นนะครับแล้วก็คัดเลือกออกมาเนี่ยประมาณ35ท่าน นะครับเพื่อที่จะไปรวมกับรุ่นที่ 2 นะครับของภาคอื่นๆนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันที่ภาคใต้
ของภาคอื่น โอ้
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการของท่านสปป.5นะครับ 05ที่เราทราบกันดี
ค่ะ ต้องเรียนถามท่านประธานรุ่นหนึ่งต่อนะคะทราบมาว่าท่านได้ไปรวมตัวของรุ่นหนึ่งของทุกภาคแล้วไป
ครับ
ใช่ครับ
ที่ไหนมาคะ
ก็ไปที่ศูนย์พิกุลทองจังหวัดนราธิวาสครับก็คือเราก็
อืม
นั่งเครื่องบินไปกันแล้วก็ก่อนไปแล้วก็ตรวจ ATK เพื่อป้องกันเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็เราไปที่นั่นเนี่ย ก็จะมีรุ่นหนึ่งของทั้งหมดไมันจะเป็นภาคกลางรุ่นหนึ่งภาคกลางรุ่นหนึ่งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ไปรวมกันนะครับก็
รุ่นละเป็นภาคละ35คน
100 กว่าคน ใช่ครับใช่ครับ 100กว่าคน
อ๋อค่ะ 100 กว่าคน
นะครับก็ไปดูเรื่องของ วัฒนธรรมพื้นบ้าน สื่อพระ ทางของพระราชสื่อพระราชาเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยครับนะฮะไปเราไปศึกษานั้นด้านนั้นด้วยนะครับ
ค่ะและต้องเรียนถามท่านประธานรุ่น2
อืม
ครับผม
ต่อค่ะแล้ว แผนหรือว่าสิ่งที่รุ่น2จะเดินทางร่วมกันไปเนี่ยไปที่ไหนคะ
ของในส่วนของรุ่น2นะครับทั้งประเทศเนี่ย ก็จะไปกันที่สงขลา นะครับซึ่งที่นั่นก็จะมีการจัดทำกิจกรรมแบบลงพื้นที่นะครับถ่ายทำเพื่อ ทำสื่อออกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะที่เราเกริ่นขึ้นมานะคะให้รู้ว่านะคะบุคคลวันนี้ค่ะไม่ใช่แค่เป็นสื่อมวลชนต้องสังกัดสำนักพิมพ์หรือว่าสถานีโทรทัศน์หรือว่ามีอาชีพเป็นสื่อ แต่วันนี้ค่ะทางสปป5กอรมนนั้นได้เล็งเห็นในเรื่องของการใช้มือถือหรือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารโดยเฉพาะในเรื่องของคนที่ต้องอยู่กับกลุ่มคนหรือมวลชนของกอรมนนั้นทำประโยชน์ได้อย่างไรนะคะนี่ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจและต้องตอบโจทย์ว่าจังหวัดอ่างทองเองเนี่ยก็ได้รับเลือกนะคะให้ไปร่วมในกิจกรรมนี้ทั้งสองทั้งหมดเลยนะคะ ต้องถามบอกว่าวันนี้เนี่ยเรากลับเข้ามาคือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านประธานรุ่น1และรุ่น2ภาคกลางที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านเป็นเหมือนกันคือท่านเป็นสมาชิกชมรมออฟโรดทางหลวง
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเราดีใจมากเพราะว่าวันนี้ออฟโรดทางหลวงนั้นเป็นหนึ่งในมวลชนที่สำคัญเป็นเลี้ยวเป็นแรงของกรมนอย่างยิ่งเตรียมถามท่านประธานรุ่น2ต่อเลยค่ะว่า
ครับผม
สมาชิกหรือเครือข่ายของออฟโรดทางหลวงนี่คืออะไรคะเพราะเราฟังจากท่านสามารถมาบ้างแล้วค่ะ
ครับผมก็ จุดประสงค์ของการ สร้างเครือข่ายนี้ขึ้นมาโดยท่านประธานสามารถนะครับคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับผู้เดินทางสัญจรในบนท้องถนนนะครับหลังจากนั้น เราก็มีการขยายความช่วยเหลือไปสู่โรงเรียนในถิ่น ห่างไกลนะครับนำสิ่งของไปช่วยเหลือน้ำท่วมเพราะว่าเราใช้รถออฟโรดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะบุกเข้าไปในที่ที่ รถธรรมดาไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
อืม
นะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาว่า เครือข่ายออฟโรดทางหลวงเนี่ยนะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เหล่านี้ครับผม
ค่ะ ทราบมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยค่ะทาง เครือข่ายออฟโรดทางหลวงนั้นได้ไปที่โรงเรียนบ้านวาทูนะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยได้ฟังจากท่านประธานสามารถแล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจยิ่งได้เห็นผลงานด้วยแล้วเนี่ยอยากให้ท่านเล่าทั้งสองคนได้เล่าคุยกันนะคะแบบสบายๆว่า
ครับครับครับ
ครับ
บรรยากาศมีการเตรียมงานยังไงแบ่งงานคือที่สงสัยกันตรงว่ารถไปกันเยอะๆจะไปแบ่งนี่นะดูแลเรื่องอาหารเด็กดูแลเรื่องซ่อมแซมอยากให้ท่านเป็นคนเล่านิดนึงอะค่ะช่วยกันสนุกสนานนิดนึงเพราะว่าเรามีภาพประกอบดูแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอิจฉาจังเลยไม่ได้ไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ <laughs> ได้ครับได้ <laughs> ครับก็ วันที่เราเดินทางกันก่อนเดินทางดีกว่า
จ้ะ
ก่อนเดินทางเราก็รวบรวมสิ่งของที่ ผู้บริจาค หลายๆสำนักหลายๆกิจการหลายๆท้องที่เลยดีกว่านะครับเราก็ไปรับมาข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ
ค่ะ
อุปกรณ์กีฬาการเรียนนะฮะเครื่องโต๊ะเป็นโต๊ะ เทเบิลเทนนิสอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โหเยอะมากครับคือไปกันเยอะมากแล้วก็ เฉพาะการเตรียมงานก็หลายเดือนอยู่ครับ
โอ
นะฮะแล้วก็วันที่จะไปเนี่ย
้ เดี๋ยวนะคะแสดงว่า ชมรมเครือข่ายนี้จะรู้ว่าเราไปบ้านวาทูละ
ครับ
คืออันนี้คือเรารู้แล้วว่าเป็นเป้าหมาย
ใช่
ทุกคนจะรู้ว่าไปบ้านวาทู
ครับ
และที่บ้านวาทูต้องการอะไรถูกไหมคะเราไปสำรวจแล้วใช่ไหมเรามี
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับคืออย่างนี้
อ๋อค่ะเราไปสำรวจก่อน
ครับเรามีทีมเข้าไปสำรวจเข้ามาแล้วแล้ว
เรียน ครับผม
อืม
ว่าต้องการอะไรบ้างครับเราก็มารวบรวม
อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นก็อุปกรณ์การเรียนการศึกษายาสามัญประจำบ้านอะไรเงี้ยครับนะฮะแล้วก็ชุดนักเรียนชุดลูกเสือเนตรนารีอะไรเงี้ยครับเราก็มีมอบเอาไปมอบให้ครับ
อยากให้เล่าสภาพของโรงเรียน
อือฮึ
ครับคืออย่างนี้
กับพื้นที่ที่ไปอะค่ะดูจากภาพแล้วรู้สึกสนุกสนานกันมากอ๋อนี่รถใครคะเนี่ย
เหนื่อยครับเหนื่อย แล้วพี่
<laughs> รถผมเองครับผมว่า
ครับพี่สกอตครับพี่สกอต
อ๋อรถท่านประธานรถ
ใช่ครับใช่ครับ
ตกหลุมครับตกหลุม
โอ้
ตกหลุมก็
อืม
ยตกอย่างนี้เลยเหรอคะ
มี
ใช่ครับก็เราก็ต้องช่วยกันครับคืออุปสรรคที่ไปเนี่ยเอาง่ายๆว่าเราเดินทางกันเนี่ยกว่าจะไปถึงแม่เสลียงเนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วครับ7-8
รถตรงนี้
ชั่วโมงแล้วกว่าจะถึงนั่นเราก็ไม่ได้พักผ่อนนะฮะแล้วก็เราก็เตรียม
เออ
ขบวนนะฮะเข้าไประยะทางที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับเราเข้าไปจาก อำเภอแม่เสลียงเนี่ยไปที่โรงเรียนวาทูเนี่ย ระยะทางเกือบ100 โล
ว้าว
ทางออฟโรดอย่างเดียวเลยเกือบ 100 โลนะฮะ
โอ้อย่างนี้ถ้าไม่ใช่ออฟโรดหมดสิทธิ์เลยเนี่ย
ซึ่งทางที่จะเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามลำธารเท่านั้นนะครับลำธารขึ้นเขาลงเขา
ค่ะ
เราเจอน้ำอีกแล้วอะไรนะครับ ที่เราไปได้ก็เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนิดนึงนะครับ
เรา
อืม
เพราะว่าน้ำหลากก็จะไม่มีแล้ว
ไปมาเมื่อไหร่คะเนี่ยจัด เดือนไหนคะ
เอ อ เป็นวันเด็กที่ผ่านมาครับผม
อ๋อเดือนมกรานี่เองอ๋อ
ใช่ครับผม
อืม
ค่ะเออ อยากให้ท่านเล่าเนี่ยค่ะดูบรรยากาศแบบ
นะฮะ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราขึ้นไปบนภูเขาอันนี้ผมก็ เผื่อมีแฟนคอยขับให้อยู่ช่วงนั้น
เออ
<laughs> แล้วก็บันทึกภาพนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยตลอดเลยครับเกือบ100 โลนะครับเราเดินทางกันโอ้โห7-8
อืม
ชั่วโมงเจออุปสรรคช่วยเหลือกันนะฮะ กินก็ค่อยกินหิวก็หิวอะไรเงี้ยกว่าจะไปถึงที่นู่นก็เย็นกันพอดีนะครับนะฮะ
อ๋อ
ครับบ้านวาทูนะฮะ
ค่ะพอไปถึงที่นู่นแล้วอ๋อเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โรงเรียนมีนักเรียนกี่คนคะ
เออนิดหน่อยครับประมาณ30-40คนประมาณนี้ครับอืมฮะแต่ว่าพอเราไปถึงจุดนู้นเนี่ยเราก็แบ่งหน้าที่กันทำงานครับ
เออ
นะฮะถ้าก็ฝ่ายพ่อครัวก็แบ่งกันไปฝ่ายขนของลงเพื่อจะมาเรียงเตรียมของก็ แยกของแยกประเภทอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็แบ่งๆกันครับทุกคนช่วยเหลือกันทำนะฮะก็จะมีเรื่องของ ทำอาหารให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นกลางวัน นะฮะทำปลาสบะให้ตอนเย็นเนี่ยฮะมีอาหารแล้วก็ มีการจุดเทียนนะครับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของร9นะครับแล้วก็มีการฉายหนังให้กับ เด็กๆดูสร้างความบันเทิงให้กับเด็กๆเพราะว่าที่นั่นเขาจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้าใช้เลยดีกว่านะครับนะฮะไม่มีเลยดีกว่านะครับนี่เราก็เป็นกิจกรรมที่
อืม
ทำกับเด็กๆสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ท่านวีรพันธ์คะแล้วนอนยังไงคะกลางคืน
ครับผม ก็กลางคืนเราก็จะกางเต็นท์นอนข้างๆรถนะครับด้วยความที่นี่ก็ที่โรงเรียนที่บ้านวาทูเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าใช้
อ๋อ
นะครับจะมีก็เครื่องปั่นที่บางครั้งการนำน้ำมันเข้าไปเติมในเครื่องปั่นไฟเนี่ยก็ยากลำบาก นะครับเราก็ใช้เป็นแสงสว่างจากแบตเตอรี่นะครับ จากหลายๆอย่าง
ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เรานำไปมอบให้นะฮะ
กลางคืนหนาวครับ ใช่ครับกลางคืนหนาวมาก
หนาวใช่ไหมคะ
หนาวครับหนาวครับช่วงนั้น
ใช่ครับหนาวมากครับ
โอ้ย
น่าจะ10 กว่าองศาได้ช่วงนั้นนะที่เข้าไปครับ
ใช่ใช่ครับ
ดูที่บอกว่ามีปลาซาบะไปต้องถามว่าเด็กที่นั่นเคยกินอาหาร
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
เออ
ไม่เคยเลย
ซึ่งแต่ละคน
เขา เป็นชาติพันธุ์ไหมคะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งเป็นชาติพันธุ์
อืม
ครับผม
คือบางคนยังกินไม่เป็นเลยดีกว่าครับคือก็ถามน้อง
แล้วพูดไทยได้ไหมพูดไทยได้ไหม
พูดไทยได้
อ๋อ
ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เขาออกมา เขียนเรียงความนะครับเพราะท่านประธานออฟโรดทางหลวงก็จัดกิจกรรมให้เด็กๆเขียนเรียงความในเรื่องความรักให้พ่อนะครับ
ๆอืม
อืม
ก็จะเขียนมาแต่เวลาออกมาอ่านก็จะมีการตะกุกตะกักนิดหน่อย
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ
นะครับใช่ค
ครับอืม
ืม
รับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าท่านอาจารย์และท่านผู้ชมมีเห็นสังเกตจากภาพนะครับถ้าตอนที่เราบินโดรนขึ้นไปเนี่ยโรงเรียนจะอยู่กลางหุบเขา นะครับ
อ๋อ
ซึ่งล้อมรอบเนี่ยเป็นหุบเขาทั้งหมด
เป็นภูเขาทั้งหมด
นะครับ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รถจะเข้าไปหรือจะออกมาเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ต้องขึ้นภูเขาข้าม
ค่อนข้างยาก ใช่ครับ
คือลำบาก
ภูเขา
ใช่
มากครับ
โอ๊ย
ครับค่อน
ลำบาก
แล้วน้ำ
ข้างยาก
มาก
ท่วมนี่ทำไงคะเนี่ยหรือเขาไม่มีน้ำท่วม
ไม่ ถ้าช่วงน้ำท่วมหรือช่วงที่มีฝนตกเยอะๆเนี่ยก็จะเอาเข้าออกไม่ค่อยได้ครับ อือฮึ
ใช่ครับ
ส่วนมากจะมีอย่างปีหนึ่งเนี่ยจะเข้าไปในบ้านวาทูเนี่ยได้อยู่ประมาณสักประมาณ4 เดือน
ช่วงเดือนน่ะ
ช่วงเวลา4 เดือนเท่านั้นเอง
ช่วงเวลาที่มันไม่มีน้ำ
ใช
ใช่ครั่บผม
ใช่ครับใช่
ช่วงหน้าหนาวช่วงอย่างนี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ครับใช่ใช่ครับซึ่งถ้าหน้าฝนนี่จบเลยครับ
ทีนี้ต้องถามมานะคะว่าท่านผู้ชมคงสงสัยเหมือนอาจารย์นะคะว่า กับการที่เขาไปหากลุ่มเป้าหมายแต่ละที่ยากลำบากแบบเนี้ยอาจารย์เชื่อว่าคงจะมีอีกหลายที่ที่อยู่แบบเนี้ย
ครับ
กรณีของบ้านวาทูเนี่ยท่านทราบ สถานที่แบบนี้ได้อย่างไรคะ
คืออย่างนี้ครับเรียนให้อาจารย์ปุ้มและท่านผู้ชมทราบนะครับด้วยความที่เราเป็นเครือข่ายจากประชาชนเพื่อประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเครือข่ายของเรานะครับทั้งประเทศ
ทั่วประเทศ
นะครับแต่ละ
อืม
ครับ
ท่านก็จะแต่ละภาคก็ส่วนก็จะไปดูนะครับไปเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับว่ามีความต้องการตรงไหนลำบากแบบไหนต้องการอะไร นะครับเราก็จะมาร่วมกันนะครับจัดหาจัดเตรียมแล้วก็นำขึ้นไป
อืม
นะเพื่อเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดครับผม
เนาะ
อือฮึ
แสดงว่าสมาชิกที่มีอยู่ซึ่งตอนแรกที่เทปที่แล้วนะคะเราได้คุยกับท่านประธานสามารถทับศรีนวลท่านบอกว่าสมาชิกที่ลงทะเบียนเนี่ยมี 8,000 กว่า
ใช่
ใช่
แต่
ครับ
ครับ
คนที่ได้หมายเลขหรือรหัสที่ถูกต้องก็ 400 กว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เครือข่ายนี้ทั่วทั้งประเทศแสดงว่ามีการนำเสนอว่า จะไปนู่นไปนี่ไปนั่นถูกไหมคะแล้วเราก็มาประชุมกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาพิจารณาร่วมกันว่าเราจะพร้อมไปที่ไหน
ใช่
ใช่ครับ
และกรณีบ้านวาทูนี้นะคะไปเราไปสมาชิกเราไปกี่คันคะประมาณ
ใช่ 20 กว่าคันครับ
โอ้โห
20 กว่าคันฮะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีจากคนในพื้นที่อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า
ใช่ สารวินออฟโรด
มีสารวินออฟโรดที่เขาอยู่
อือฮึ
อืม
เป็นภาคพื้นที่นั้นอยู่แล้วซึ่งเขา
ใช่
ไปร่วมกัน
เป็นคนที่เข้าไปสำรวจ
ใช่ครับ
นะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับไปจนเจอโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าไม่หา
ไม่
กันยากมากนะครับ
หลงนะครับดีที่ว่ามี
เขาก็ไป
ก็ อ่า
คนพื้นที่
คนพื้นที่นำ
ท่านรองของสภาเสาหินเนี่ยเป็นผู้นำทางเข้าไปเพราะไม่งั้นก็หลงแน่นอนนะฮะหลงแน่นอนอือฮึ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ดูจากภาพนะคะ พอเด็กได้ดูหนังของพ่อได้จุดเทียน สำนึกหรือว่ารำลึกถึง
ครับครับ
เคยคุยกับเด็กบรรลุขึ้นไหมคะว่าเขารู้สึกยังไงได้คุยไหมคะ
คุยครับได้คุยครับ
คุยครับคุยกันตลอดนะครับ
เด็กบอกว่าก็ นานๆที่จะได้ทำกิจกรรมแบบนี้ก็
โอ้
ครับเนี่ยเด็กๆก็จะมาเต้นขอบคุณได้ทุนการศึกษาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ เด็กบางคนก็ไม่เคยกินอาหารซาบะครับโอ้โหบางคนแบบ ถามเลยเคยกินไหมไม่เคยอร่อยมากเลยอยากกินอีกอยากกินอีกบางคนก็เบิ้ลทีสองสามชามก็มีครับเราก็เอาเต็มที่เลยให้เต็มที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับนั่นแหละฮะ เพราะว่าเราทำเนี่ยเป็นร้อยกว่าชุดนะครับเราทำให้นะฮะ แบ่งหน้าที่กันทำงานครับ
ต้องถามว่าวันนี้ค่ะหลังจากจบบ้านวาทูลซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลงานกับความสุข
ครับ
อาจารย์ปุ้มถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้รวมตัวสุขอันแรกคือมีเครือข่าย สุขอันที่สองคือการได้คิดเรื่องดีๆ
ครับ
สุขอันที่สามคือได้ทำจริงในสิ่งที่ยากลำบากนะคะ
ฮะ
ความสุขของคนเราเนี่ยไม่ต้องวัดกันด้วยเงิน ไม่ต้องบอกว่าใหญ่หรือเล็ก
ฮะ
แต่นี่คือความสุขเหมือนที่อาจารย์ปุ้มแบบมีความสุขนะคะความสุขต้องเรียนถามว่าวันนี้ท่านมาอ่างทองนะคะซึ่งมาร่วมกันในการอบรมของอ่างทองคราวนี้ค่ะต้องเรียนถามท่านประธานรุ่น2ซึ่งท่านเป็นประธานโครงการจัดอบรม
ครับ ใช่ครับ
เมื่อวันที่ 26 และ 27 กุมภาพันธ์นะคะ
ใช่ครับ
การอบรมคราวนี้เป็นเป้าหมายยังไงคะ
คือสิ่งที่ตามจุดประสงค์ของโครงการนี้นะครับโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อแบบมีส่วนร่วมนะครับของสปป5กอรมนเนี่ยนะครับก็เพื่อจัดทำชุดข้อมูลนำมาเผยแพร่ ในเชิงสร้างสรรค์ นะครับเกี่ยวกับผล สัมฤทธิ์การดำเนินการนำเสนอข่าวเชิงบวกที่มีคุณค่า นะครับและเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราได้มีการ ฝึกอบรมกันก่อนในวันที่ 26 และ 27 นะครับก็ ให้ สื่อต่างๆได้มีพื้นฐานเรียนรู้นะครับในการนำเสนอข่าว นะครับในเชิงบวกนะครับ
โดยมือถือ
ใช่ครับผม
ทำคลิปสั้น
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะลงไปทางใต้ใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ครับผมใช่ซึ่งอันเนี้ยก็จะแมทชิ่งกันกับประชาชนธรรมดาทั่วๆไปก็สามารถทำได้ นะครับ รู้กฎกติกาในการทำข่าวในการนำเสนอไม่ หมิ่นประมาท หรือไม่อ้างอิงถึงบุคคลที่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้ข่าวออกมาในเชิงบวก เป็นการสร้างสรรค์นะครับครับผม
ค่ะ ก็ท่านผู้ชมก็แสดงว่าวันนี้นะคะคำว่าสื่อนั้นก็สามารถที่จะทุกคนเป็นสื่อได้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แต่จะเป็นสื่อน้ำดีหรือเป็นสื่อที่ต้องการเผยแพร่ในเรื่องของดีๆนั่นคือเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ครับ
ส่งเสริมนะคะ
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้ในโครงการที่คำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมซึ่งท่านประธานภาคกลางรุ่น1และรุ่น2ได้พูดถึงนั้นก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนโดยสปป5 กอรมนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ดิฉันเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมงานในตรงนี้ต้องบอกว่านี่เป็นมิติใหม่นะคะในการที่จะสร้างคนให้เป็นสื่อน้ำดี
ครับน้ำดี
และเป็นสื่อโดยใช้มือถือในการทำคลิปสั้นอย่างมีคุณภาพซึ่งตัวดิฉันเองกับอาจารย์ปอเนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมเป็นวิทยากรนะคะต้องบอกท่านนะคะว่าจริงๆแล้ว กับการทำงานด้านสื่อมวลชนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าวันนี้สื่อเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยี
ครับ
นะคะ ในช่วงสุดท้ายนี้ต้องเรียนถามทั้งสองท่านในฐานะที่มีคำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วม
ครับ
และท่านเป็นประธานทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง
ครับ
ต้องเรียนถามทั้งประธานภาคกลางรุ่นหนึ่งก่อนค่ะว่าท่านมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนรุ่นท่านยังไงคะหรือมีวิธีการอย่างไรคะ
ครับ ครับเป้าหมายของผมเนี่ยนะครับก็คือว่า อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องสร้างทีมงานของเราเนี่ยให้เข้าใจในการที่จะทำสื่อผลิตสื่อออกมาในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยแล้วก็ ช่วยในการประชาสัมพันธ์ สื่อ พอเพียงหรือเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อด้วยณตอนนี้นะครับเพราะว่าเราก็ อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยไม่ลืมของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเพราะว่า ในการที่เราจะทำอะไรได้เนี่ย อันดับแรกเราต้องมีการแบ่งปัน
อืม
ครับเป็นการแบ่งปันให้กับพี่น้องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ช่วยเหลือนะครับสนับสนุนหรือ เนี่ยไปบริจาคของต่างๆอะไรเงี้ยครับคือเอาแค่ทำความดีดีกว่านะฮะโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเราสบายใจอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะและท่านประธานรุ่นสองค่ะภาครุ่นสอง
ครับผมก็
เป้าหมายและวิธีการทำรุ่นให้ประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ครับผม ก็เพื่อเป็นการ ขยาย นะครับการสร้างจิตสำนึกนะครับสร้างความเข้าใจให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับการแก้ไขในครั้งนี้นะครับ ปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่นะครับและความพัฒนาไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน นะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่เหมือนกันนะคะในการทำรุ่นให้มีประสิทธิภาพแล้ว
ครับผม ครับ
ตอบสนองในเรื่องของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
อยากมีอะไรฝากในช่วงสุดท้ายไหมคะว่าจะเชิญชวนหรือว่ากิจกรรมออฟโรดทางหลวงเป็นอย่างไรคะเชิญ
ครับผม
ครับ
ท่านเลยค่ะ
ครับก็กิจกรรมออฟโรดทางหลวงเรานะครับก็ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับในเพจของออฟโรดทางหลวงนะครับใน Facebook นะครับนะฮะใน
อืม
Facebook นะครับ Highway Off Road หรือออฟโรดทางหลวงก็ได้ search ไปก็เจอนะครับซึ่งก็ของเราก็จะมีวิธีการในการคัดกรองนะครับว่าท่านมี เป็นอาชญากรไหมหรืออะไรไหมเนี่ยพวกนี้เราจะไม่เอาเลยเอาแค่เราเอาคนดีอย่างเดียวนะฮะเอาคนที่ดีๆอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มีจิตใจสาธารณะนะครับไม่มีการรีดไถหรือไม่มีการเก็บตังค์ทางนั้นเราทำกันฟรี
สมาชิกต้องมีรถออฟโรดไหม
สมาชิกไม่จำเป็นต้องมีรถออฟโรดก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือมีแค่รถพาหนะทั่วๆไปได้เลยนะครับเรายินดีนะครับแต่ว่าใช่แต่ว่าเราก็มีการลงทะเบียน
อืม ที่จะมาร่วม
ฮะเพื่อที่จะคัดคนเข้ามาที่จะติดรหัสหรือติดโลโก้ ในรถของท่านเท่านั้นเองครับ
ค่ะและทางท่านรุ่นสองค่ะประธานรุ่นสองอยากฝากอะไรในช่วงสุดท้ายคะ
ก็ ส่วนของผมนะครับสิ่งที่อยากให้ทุกคน เมื่อเราทำตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีเหลือแบ่งปัน นะครับอันนี้คือจากประชาชนเพื่อประชาชนนะครับสิ่งนี้คืออยากจะให้ทุกท่านนะครับที่เป็นพี่น้องคนไทยนะครับให้รับรู้ไว้ว่า ยังมีพวกเรายังมีคนทุกคนที่เป็นพี่น้องคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะร่วมกันนะครับผ่าวิกฤตทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เราได้ มุ่งไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ อาจารย์ภูมิใจมากนะคะที่ได้ มีมิตรภาพแล้วก็มีเพื่อนใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าโดยที่ท่านคุยกันมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการให้และแบ่งปันนะคะโดยเราดูจากศักยภาพตัวเรา
ครับ
อย่าลืมนะคะว่าวันนี้นะคะวันนี้เรามีหมวกหลายใบไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมชมรมออฟโรดทางหลวงหรือกิจกรรมที่พวกเราทำกันอยู่แล้วดิฉันเชื่อว่าทุกอย่างนั้นเป็นเครือข่ายที่ร่วมมือกันได้ทั้งหมด
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้คุยกันนะคะในส่วนของจับประเด็นข่าวอ่างทองนั้นเป็นเรื่องที่ชมรมออฟโรดทางหลวงนั้นได้มาทำกิจกรรมกับจังหวัดอ่างทองและคนอ่างทองเองนั้นก็ได้มีโอกาสใช้คำว่าสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมดังนั้นต้องบอกว่าภูมิใจมากแล้วก็ต้องให้กำลังใจทุกคนที่เกิดขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นรายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะซึ่งเราบอกว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดอ่างทองนั้นเป็นเรื่องที่เราอยากนำเสนอและเผยแพร่และช่วยกันต่อยอดให้สำเร็จนะคะวันนี้ดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์อ่างทองนิวส์นะคะ คุณเดชากฤษนะคะฤทธิ์จุติภูมินะคะประธานสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมสปป. 5 กอรมนภาคกลางรุ่นที่1นะคะและคุณวีรพันธ์สกอตค่ะ ประธานสื่อมวลชนแบบมีส่วนร่วมสปป. 5 กรมนภาคกลางรุ่นที่2ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะติดตามกิจกรรมของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ